เฮ้ยทุกคนรู้หรือยังเขามีให้อาหารปลาฉลามแบบนี้ด้วยอย่างที่ไหนอะไปดูกัน ที่นี่เลยสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสน เราต้องซื้อบัตรผ่านประตูกันก่อน แล้วเวลาบ่ายโมงตรงเราต้องมาซื้อบัตรให้อาหารปลาฉลาม ตรงหน้าห้องประชาสัมพันธ์ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่พาเราไปให้อาหารปลาฉลามข้างใน เจ้าหน้าที่จะยกธงแบบนี้นะคะ แล้วก็เดินตามไปเลย ที่นี่จะให้อาหารปลาฉลามหนึ่งวันต่อหนึ่งรอบจำกัดเข้าให้อาหารปลาฉลามแค่ ยี่สิบ คนนะคะ ทุกคนต้องรีบหน่อยนะ เราเดินเข้ามาข้างในแล้วนะคะ จะให้อาหารปลาฉลามชั้นสองกันที่เดนแต่กับน้องซูกัสก็ตื่นเต้นกันมากๆเลย โอ้โห เรามาถึงแล้วนะคะ ทุกคนปลาฉลามเยอะมากบ่อน้ำใหญ่มากเลย เจ้าหน้าที่ก็จะอธิบายการให้อาหารปลาฉลามนะคะ ทุกคน ก่อนให้อาหารปลาฉลามเราก็ต้องสวมถุงมือกันก่อน
อะไรลูกปลาอะไรอ่ะ เป็นปลาทูใช่ไหม
พ่อหอ
เราจะไปให้ปลาฉลามกินใช่ป่ะ
ปลาฉลามชอบไปปลาทู
ปลาทูเต็มถังเลยนะคะ ทุกคนตัวใหญ่มาก คุณแม่ได้อาหารปลาสองถังนะคะ ของคุณพ่อแล้วก็ของคุณแม่
เขาจะให้แล้วใช่ไหม
ได้แล้ว
เอาโอเคไปย้อนเลย โอ้ปลาใหญ่มาก
ซูกัสจับปลาทูขึ้นมาดูนะคะ มันใช่ปลาทูที่ซูกัสชอบกินหรือเปล่านะ ซูกัสหย่อนอาหารปลาแป๊บเดียวปลาฉลามก็แย่งขึ้นมากินกันเลย นอกจากปลาฉลามแล้วที่นี่ยังมีปลาหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ ทุกคนที่เตตัสกับน้องซูกัสก็สนุกกับการให้อาหารปลาฉลามมากๆเลย
เอาตัวใหญ่ก่อน
เห็นไหมลูกวู้
ป้อนก่อนนั่งกินแล้ว
ตอนนี้ปลาฉลามออกมากินอาหารเยอะมาก
ทุกคนคุณแม่จะลองให้สิบตัวติดต่อกันดูซิฉลามจะมาหาคุณแม่หรือเปล่า เอาเริ่ม
คุณแม่ก็เริ่มให้อาหารปลาฉลาม ฉลามมาอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย เพราะว่าคุณแม่ให้อาหารปลาฉลามติดต่อกันหลายตัวเลยนะคะ ทุกคนดูสิ ปลาฉลามออกมากินอาหารเยอะมาก
แม่ให้จับดู
นี่ มันมีกลิ่นเลย
กินแบบฮาวมากนะคะทุกคนดูดู
มีชุดประดาน้ำด้วยนะ และยังมีเจ้าหน้าที่ให้อาหารปลาฉลามตรงบ่อด้วยนะคะ ทุกคน
กัสนี่ฟันอะไรเนี่ยกัส
ปลาฉลามปลาฉลาม
ปลาฉลามโอ้โหดูสิดูเตตัสลองมาดิดูเว้ยเตตัสตัวนิดเดียวเองอ่ะ
ที่เตตากับน้องซูกัสกำลังดูปลาฉลามเสือดาว ลายเสือดาวจริงๆด้วยนะ ยังมีปลากระเบนตัวใหญ่ยักษ์มากๆ ให้อาหารปลาฉลามเสร็จเรามาดูตู้ปลากัน ตู้ปลาตู้นี้ก็คือตู้ที่เราให้อาหารปลาฉลามเมื่อกี้นะคะ ทุกคน ในตู้ปลามีปลาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ทุกคนดูสิ แล้วใครเคยให้อาหารปลาฉลามมั่งมาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ กดติดตามกดหัวใจกดไลค์คลิปหน้าเราเจอกันบ๊ายบาย